ทวงคืนใน part ที่สอง เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่เวียงจันทร์สปปลาว หญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่านุชซึ่งเธอกำลังดูแลแม่ที่ป่วยอยู่ แม่ของเธอนอนป่วย และไม่สามารถลุกขึ้นมากินข้าวกินน้ำได้ แต่โชคดีที่ยังกินยาได้ นุชได้บอกกับแม่ไปว่า เธอขอโทษที่เธอนั้นไม่สามารถดูแลน้องสาวของเธอที่มีชื่อว่าน้ำได้ เพราะตอนนี้น้ำได้เสียชีวิตไปแล้ว ขณะนั้นเองแม่ เธอก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็จับมือของนุชแต่เธอนั้นเรียกนุชว่าน้ำ นุชจึงบอกไปว่านี่ไม่ใช่น้ำ นี่นุชแม่ ซึ่งแม่ก็บอกไปว่า แกเอาลูกของฉันไปไว้ที่ไหน และใบหน้าของแม่ก็กลับกลายเป็นใบหน้าของผี ซึ่งนุชก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่นั่นเป็นเพียงแค่ความฝันของนุชเท่านั้น พอณปัจจุบันนุชเธอนั่งอยู่ในรถกู้ภัย และกำลังถือธูปเรียกดวงวิญญาณของน้องสาวที่มีชื่อว่าน้ำให้กลับไปที่สปปลาว เธอได้เดินทางมาที่ประเทศไทย เพราะน้องสาวของเธอมาทำงานที่นี่และได้เสียชีวิตไปเพราะว่าจมน้ำขณะนั้นเองพี่กู้ภัยเขาก็ได้บอกกับนุชว่าให้นุชไปทำเรื่องเอกสารก่อน เดี๋ยวเขาจะรอบนรถ ซึ่งนุชเธอก็เดินลงไปทำเรื่อง และเธอก็ทิ้งธูปไว้ในรถพร้อมกับร่างของน้องสาวของเธอ และเรื่องราวก็ตัดมาหลังจากที่นุชเธอทำเอกสารเสร็จ เธอก็ขึ้นมาบนรถ แล้วก็มาคุยกับร่างของน้องสาวของเธอ ว่าเธอนั้นขอโทษที่เธอนั้นดูแลน้ำไม่ดี เสียดายที่เราไม่ได้ไปทำบุญด้วยกันเลย หลังจากนั้นพี่กู้ภัยก็พานุชกลับมาที่บ้านได้ ซึ่งที่นี่ก็มีพิธีกรรมแปลกๆ ชาวบ้านเอาที่ครอบจมูกคล้ายๆกับที่ครอบพวกเครื่องช่วยหายใจมาใส่ตรงใบหน้าของน้ำ และพวกเขาก็เอาร่างของน้ำมาวางอยู่บนโต๊ะ และชาวบ้านก็มาบอกลาน้ำ ซึ่งพิธีกรรมนี้ก็คล้ายๆกับการที่ว่าทุกคนได้มาบอกลาน้ำเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าน้ำนั้นไปตายที่อื่น หลังจากนั้นทุกคนก็เอาร่างของน้ำกลับมาใส่ที่โรง ซึ่งตัวของนุชเธอก็ให้เงินกับพี่กู้ภัยไป แต่เขานั้นก็บอกว่าไม่เอา และให้เป็นเงินค่าทำบุญแทน ขณะนั้นแคนญาติของนุชก็บอกกับพี่กู้ภัยว่านอนที่นี่ก่อนสิ เพราะว่ามันกำลังจะเย็นแล้ว ที่หลับที่นอนก็มีพอที่จะนอนกันได้ ซึ่งพี่กู้ภัยเขาก็เลยขอนอนที่นี่สักคืน หลังจากนั้นนุชเธอก็ไปถามกับแคนว่าแม่เป็นยังไงบ้าง เมื่อรู้ว่าน้ำนั้นเสีย แคนจึงบอกไปว่าแม่ไม่ยอมกินข้าวกินปลา แต่กินยาแล้วก็หลับไป เรื่องราวต่อมาในคืนนั้น ซึ่งคืนนี้พวกชาวบ้านก็ได้มาฟังพระสวดที่บ้านของนุชด้วย หลังจากที่พระสวดเสร็จก็มียายคนหนึ่งมาคุยกับแคนและถามแคนว่าทำไมถึงเอาคนตายที่ไปตายที่อื่นเข้ามาในบ้าน โบราณเขาถือนะว่าไม่ให้ทำแบบนั้น และหลังจากนั้นนุชก็เอาพวกที่หลับที่นอนมาให้กับพี่กู้ภัย ให้เขานั้นนอนที่ด้านล่าง เหมือนเป็นการนอนเฝ้าศพไปในตัว และตัวของนุชเธอก็ไปป้อนข้าวให้กับแม่ แต่แม่นั้นก็แทบจะกินไม่ได้เลย นุชนั้นเสียใจ ที่เธอนั้นช่วยอะไรน้องไม่ได้ ขณะที่นุชกำลังจะเดินออกไป จู่ๆมือของแม่ก็มาจับแขนของนุช เมื่อนุชหันมา ก็พบว่าแม่นั้นนอนอยู่เฉยๆ เธอยังไม่ตื่นขึ้นมาเลย นุชจึงห่มผ้าให้กับแม่ และขณะที่เธอกำลังจะลุกออกไปอีกครั้ง มือของแม่ก็มาจับที่ไหล่ของนุช เมื่อนุชหันกลับมา เธอก็ไม่พบใคร ในคืนนั้น ขณะที่นุชกำลังนอนหลับอยู่ เธอก็ลุกขึ้นมา และเห็นว่าแม่เดินลงไปที่ด้านล่าง เธอจึงไปแอบดู ซึ่งแม่ของนุชกำลังไปกินพวกเครื่องเซ่นไหว้ที่เอามาไว้ไหว้ผีอยู่ตรงใต้ถุนบ้าน ซึ่งนุชนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก และในตอนเช้า นุชได้ลุกออกมาจากมุ้ง ก็พบว่าแม่ยังคงนอนอยู่ในมุ้งเหมือนเดิม ซึ่งเมื่อเธอเดินลงมาข้างล่าง ก็พบว่าพวกเครื่องเซ่นไหว้นั้นถูกกินกระจัดกระจายไปหมด เธอจึงไปถามกับพี่กู้ภัยว่าเมื่อคืนที่นอนอยู่ข้างล่าง เห็นอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า พี่กู้ภัยจึงบอกไปว่าก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินะ หลังจากนั้นแคนก็ให้นุชไปซื้อของที่ตลาด ซึ่งพี่กู้ภัยก็อาสาไปส่งนุช และหลังจากที่เขาทั้งสองคนนั้นกลับมา ก็พบว่าตรงหน้าศพของน้ำก็มีคนเตรียมเอาพวกอาหารชุดใหม่ เอามาวางเอาไว้แทนชุดเดิมที่ถูกกินกระจัดกระจายไป นุชจึงเล่าให้กับพี่กู้ภัยฟังว่าเมื่อคืนเธอรู้สึกแปลกๆ เหมือนเธอเห็นแม่ของเธอลงมาที่ด้านล่าง และทำตัวแปลกๆ ราวกับว่านั่นไม่ใช่แม่ของเธอ ซึ่งตัวของพี่กู้ภัยก็บอกไปว่าเขาก็ไม่เห็นอะไรนะ และเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้ด้วย ตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยเจอเลย แต่เขาเชื่อว่าการที่นุชได้เห็นแบบนั้น มันคงจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง และในคืนนั้นนุชเธอก็มาป้อนข้าวแม่เหมือนเดิม และหลังจากป้อนเสร็จ เธอก็ไปสวดมนต์ก่อนที่เธอนั้นจะนอน แต่ขณะนั้นจู่ๆแม่ก็มานั่งอยู่ข้างๆตัวของนุช ซึ่งนุชก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่นั่นเป็นเพียงแค่เธอนั้นตาฝาดไปเท่านั้น และในคืนนั้นนุชเธอก็สังเกตว่าแม่จะลงไปกินพวกเครื่องเซ่นผีอีกไหม ซึ่งครั้งนี้นุชเธอก็ใจกล้า และก็เดินลงไปคุยกับแม่ด้วยตัวเอง ว่านั่นแม่เหรอ แต่แม่นั้นก็ไม่ตอบ เธอจึงถามไปว่าหรือว่าจะเป็นน้ำ เธอคิดว่าวิญญาณของน้ำมาสิงแม่ ซึ่งขณะนั้นเองแม่เหมือนจะมาทำร้าย ซึ่งเธอนั้นพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งขณะนั้นเองแคนก็มาจับที่ตัวของแม่ แล้วก็ทำให้แม่นั้นสลบไป ซึ่งดูเหมือนว่าแคนจะมีคาถาอาคม ดูจากรอยสักที่เขานั้นสักมา จึงเขาสามารถสยบวิญญาณที่อยู่ในร่างของแม่ได้ วันต่อมาแคนจึงมาถามกับนุชว่า ในตอนที่นุชนั้นพาร่างของน้ำนั้นกลับมา นุชได้จุดธูปเรียกวิญญาณของน้ำมาด้วยหรือเปล่า นุชจึงบอกไปว่า เธอก็ทำตลอดทางนะ แต่ก็จะมีบ้างที่เธอนั้นเผลอหลับไป แคนจึงบอกไปว่า การที่นุชทำแบบนั้นพิธีอาจจะไม่สมบูรณ์ วิญญาณที่ตามมาอาจจะไม่ใช่วิญญาณของน้ำ อาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีตนอื่นก็ได้ เขาจึงบอกให้นุชพาเขากลับไปในจุดที่น้ำนั้นเสียชีวิตเพื่อไปเรียกดวงวิญญาณของน้ำนั้นกลับคืนมาซึ่งพี่กู้ภัยก็อาสาพาทั้งสองคนนั้นกลับมาที่ไทยหลังจากนั้นทั้งสองคนก็มาทำพิธีเรียกดวงวิญญาณของน้ำกลับไปที่บ้านซึ่งก่อนที่น้ำจะเสียชีวิตเธอมาเป็นแม่บ้านในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแต่เธอนั้นลงไปเล่นในสระว่ายน้ำที่ทางเจ้าของอพาร์ตเมนต์นั้นไม่ยินยอมเขาจึงลงโทษน้ำด้วยการให้น้ำไปทำความสะอาดห้องของเขาแต่การที่เขาได้เห็นน้ำในเสื้อสีขาวบางๆจึงทำให้เขานั้นมีอารมณ์ขึ้นมาเขาจึงจัดการสะบัดเฮน้ำแล้วก็ปิดปากน้ำซึ่งน้ำนั้นก็หายใจไม่ออกสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตไปในที่สุดและร่างของเธอก็ถูกมาทิ้งไว้ในแท้งน้ำเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันนุชเขาได้พาพี่กู้ภัยมาในวัดในตอนกลางคืนซึ่งพี่กู้ภัยก็ถือเหมือนขันเหมือนจะเอามาขอขมาหรือเอามาไหว้ผีนุชจึงเล่าให้พี่กู้ภัยฟังว่าน้ำเธอไปทำงานในไทยและจะส่งเงินกลับมาให้ที่บ้านซึ่งตัวของเธอหลังจากได้รู้ว่าน้องสาวของเธอนั้นเสียชีวิตเธอก็รีบไปนำร่างของน้องสาวกลับคืนมาซึ่งนั่นอาจจะทำให้เธอนั้นทำผิดวิธีโดยที่เธอนั้นก็ยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงรู้แค่ว่าน้องสาวของเธอนั้นจมน้ำหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เอาขันนี่ไปจุดธูปแล้วก็มาวางทิ้งไว้ในวัดตรงจุดหน้าอัฐิของคนตายและขณะที่พวกเขากำลังเดินกลับไปก็มีดวงวิญญาณมากินของเซ่นไหว้พวกนี้ซึ่งนุชเธอก็หันไปเห็นจังๆแต่พี่กู้ภัยเมื่อหันไปเขากลับไม่เห็นอะไรเลยนุชเมื่อหันไปอีกครั้งเธอก็ไม่พบวิญญาณนั้นแล้วหลังจากนั้นเธอกลับมาที่บ้านซึ่งเธอก็กลั้นใจที่จะเดินขึ้นไปบนบ้านและเธอก็ได้เห็นแม่ของเธอที่คลานอยู่ตรงกลางบ้านเธอนั้นตกใจเป็นอย่างมากพี่กู้ภัยที่เห็นว่านุชเธอกำลังช็อกอยู่เขาจึงขึ้นไปเป็นเพื่อนนุชเพื่อจะเข้าไปดูว่าแม่นั้นเป็นอะไรถูกวิญญาณสิงอีกหรือเปล่าเมื่อขึ้นไปนุชจึงถามกับแม่ไปว่าอย่าไปทำอะไรแม่เธอเลยถ้าจะทำมาทำเธอเถอะแม่ของเธอนั้นไม่เกี่ยวเธอนั้นเป็นคนพาดวงวิญญาณนี้มาที่นี่เองแต่แม่ก็หันมาบอกกับนุชว่านุชนั่นนุชใช่ไหมลูกซึ่งณตอนนี้แม่อาการดีขึ้นแล้วเธอสามารถคลานออกมาจากเตียงได้นุชนั้นดีใจเป็นอย่างมากที่ณตอนนี้วิญญาณไม่ได้มายุ่งกับแม่ของเธอแล้วหลังจากนั้นแม่ก็ได้มาร่วมงานเผาศพของน้ำด้วยซึ่งพี่กู้ภัยเขาก็ขอตัวกลับและเขาก็บอกกับนุชไปว่าถ้าเขานั้นได้ข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหรือความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับคดีแต่เขาจะติดต่อมาบอกนุชซึ่งนุชก็ขอบคุณพี่กู้ภัยไปนุชเธอได้มาบอกกับแม่ว่าเธอขอโทษที่เธอนั้นไม่สามารถช่วยอะไรน้ำได้เลยแม่จึงบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของนุชหรอกและเรื่องราวก็ตัดมาที่ตำรวจเมื่อเขานั้นจับคนร้ายได้และรู้ว่าน้ำนั้นพักอยู่ที่ห้องพักห้องหนึ่งพวกเขาจึงเก็บข้าวของและส่งกลับไปที่บ้านของนุชนุชเธอจึงได้อ่านจดหมายที่น้องสาวของเธอนั้นเขียนเอาไว้ ว่าเธอนั้นทำงานที่นั่นเหนื่อยมากๆ เจอแต่คนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เธออยากจะหาเงินสักก้อนและกลับมาอยู่ที่บ้าน ซึ่งเมื่อพี่สาวได้อ่านจดหมายครั้งสุดท้ายของน้องสาว เธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ และเรื่องราวผีทวงคืนใน part ที่สองก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องราวใน part นี้นะครับผมจะเป็น part ขยายของดวงวิญญาณใน part แรกนั่นก็คือดวงวิญญาณของน้ำที่ไปทำงานในอพาร์ตเมนต์และถูกแบงค์ลูกเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะครับผมสปาเดเฮเธอ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอนั้นต้องเสียชีวิตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อตำรวจจับคนร้ายได้ร่างก็ต้องถูกนำกลับมาที่ประเทศลาวบ้านเกิดของเธอนะครับ แต่ว่าระหว่างนำกลับมาเนี่ยกลับมีวิญญาณตนอื่นนะครับผมที่ตามกลับมาด้วย แต่ก็โชคดีที่แคนเนี่ยพอจะมีวิชา เขาจึงสามารถทำพิธี แล้วก็เรียกวิญญาณของน้ำเนี่ยกลับมาที่บ้านได้ หลังจากนั้นก็ทำพิธีไล่ดวงวิญญาณอื่นนั้นไป ซึ่งดวงวิญญาณที่มากินของเซ่นไหว้ในตอนที่เห็นที่วัด อาจจะเป็นดวงวิญญาณที่ตามกลับมาก็ได้ เพราะว่าหลังจากนั้นแม่ก็ไม่ได้ถูกดวงวิญญาณนั้นเล่นงานอีกเลย ซึ่งใน part นี้ก็เป็น part ที่เศร้ามากๆเลยนะครับผม ติดตามรับชมผีทวงคืนใน part ที่สาม ใน part ตอนจบนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกและไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไป